ยังหาข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาเงินยังไม่ได้เลย มีอยู่ข่าวหนึ่งครับน้องมิวฮะ มีอยู่ข่าวหนึ่งเรื่อง Vat Refund นี่ก็หาเงินนะฮะ Vat Refund นะครับเป็นการ
ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะค่ะ
กระตุ้น ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในบ้านเราแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
นะฮะของเดิมมันเป็นยังไง Vat Refund เนี่ยพี่ไม่เคยได้เลยฮะ
คือเวลาเหมือนเราไปเที่ยวต่าง
ผมไม่ได้ซื้ออะไร
<laughs> เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะคุณผู้ชมสินค้านะคะบางรายการซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของนักท่องเที่ยวที่ไปซื้อสามารถ
ครับ
คืน tax refund ได้เราก็จะได้เงินคืนนะคะแล้วแต่จำนวนของสินค้าก็ว่ากันไปแต่ละประเทศเขาก็มีระดับต่างกันอย่างบ้านเรานะคะคุณจุลพันธ์
ฮะ คือบางที่เดี๋ยวฮะคือบางที่เนี่ยก็คือคืนที่ร้านค้าเลยจบ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะ แต่ของเราเนี่ย ที่คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยกำลังศึกษาวิธีการอยู่เนี่ยนะฮะว่าของเดิมเนี่ยของเราเนี่ย ต้องนำสินค้าเนี่ยไปแสดงต่อด่านศุลกากร เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะก็ค่อยมาต่อที่ด่าน สรรพากร ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ คืนแวตนะฮะมันก็จะมี2ด่าน ของเดิมนะแล้วมาทำให้เสียเวลาสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางกลับบ้านไง ออกต่างประเทศใช่ไหมฮะซื้อของใช่ไหม
อืม
ทีนี้กำลังจะทำเป็น one stop service
ค่ะ
ก็คือว่าเอาศุลกากรกับสรรพากรเนี่ยมารวมกันจุดเดียวนะฮะพอนักท่องเที่ยวมาปุ๊บคุณก็โชว์สินค้าเลยแล้วก็คุณก็ได้ tax refund นั้นคืนเลย
ค่ะ
นะฮะแบบนี้นะกำลังศึกษาดูอยู่วิธีนี้คิดว่าประมาณสัก2
ค่ะ
สัปดาห์2 สัปดาห์จะได้ความว่าอย่างนั้นนะฮะ
2 สัปดาห์เดี๋ยวเข้าครม.นะคะ
ทีนี้ rate นะจากฐานข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ ไปค้นมานะฮะ คือปัจจุบันเนี่ย สินค้าที่มีราคาไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ยผ่านพิธีศุลกากรนะครับ ของใหม่นี่จะบอกว่าถ้าจะผ่านนี่ก็ต้อง 20,000 บาท 5,000 มันน้อยไป 20,000
ก็คือมูลค่า
ฮะ
สำหรับเงื่อนไขการขอคืนนะคะผู้โดยสารต้องมียอดซื้อไม่น้อยกว่า
ครับ
2,000 บาทต่อร้านต่อครั้งต่อผู้โดยสาร1ราย
ฮะ
ซื้อของมูลค่าไม่เกิน 5,000 บาทสามารถไปขอรับคืนภาษีจากเจ้าหน้าที่สรรพากรโดยไม่ต้องผ่านพิธีทางศุลกากรได้
ทีนี้ตัวเลขกำลังดูอยู่ว่านะฮะค่าของของเดิมนี่จาก 5,000 จะขยับขึ้นเป็น 20,000 นะฮะแล้วก็
ค่ะ
การนำสินค้าไปสำแดงคืนภาษีจากศุลกากรเนี่ยของเดิมจาก 10,000 บาทก็กำลังจะขยายเป็น 40,000 บาทนะฮะแล้วก็จะ
อืม
มีพวกที่ ของที่ซื้อเนี่ยที่จะหิ้วขึ้นเครื่องเนี่ยนะ เป็นที่ราคาตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปเนี่ยอาทิเครื่องประดับทองรูปพรรณนาฬิกาแว่นตาปากกามือถือแล็ปท็อปแท็บเล็ต กระเป๋าวงเล็บไม่รวมกระเป๋าเดินทางนะฮะเข็มขัดแล้วก็ของที่สามารถที่จะ แครี่ขึ้นเครื่องได้นะฮะ
ค่ะที่ถือขึ้นเครื่องได้นะคะ
ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป
แต่วันนี้นักข่าวก็ถามคุณจุลพันธ์อีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติคืน
ฮะ
Vat Refund ได้
ครับ
แต่นโยบายการลดภาษีนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมเป็นยังไงบ้าง
โอ้
แต่นี้เจ้าตัวไม่ได้ตอบนะเป็นแหล่งข่าวบอกมาคุณผู้ชม
คือ ฮะแต่ว่ามันคือหมายถึงอะไรหมายถึงสินค้าแบรนด์เนมในบ้านเรา
ราคาแพงค่ะราคาสูงค่ะ
จะลดราคาเพื่อที่จะ
ลดภาษี
ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวลดภาษี
ลดภาษีนำเข้าเพื่อให้ราคามันถูกลง
ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เวลาเข้ามาแล้วก็มาช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะหรือแม้แต่คนไทยที่ซื้อก็จะได้เอื้อมถึงมากขึ้น เพราะตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่เอาจริงก็ต้องยอมรับว่าเวลาไปซื้อสินค้าแบรนด์เนมซื้อที่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าราคามันถูกกว่าภาษีถูกกว่าแล้วก็สามารถคืน
ถูกฮะ
Vat Refund ได้อีก
ความจริงก็มีหลายแง่มุม ในแง่มุมบางแง่มุมก็คือว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเขาจะ ช้อปปิ้งเนี่ย เขา คงไม่มาช้อปปิ้งที่ประเทศไทย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปฮ่องกง อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้ามาในบ้านเรานี่ไม่รู้ว่าแนวคิดนี้เขาจะโอเคหรือเปล่านะฮะในการที่จะ ลดภาษี
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าถ้าแต่ว่าความจริงแล้วนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่กระเป๋าหนักนะฮะที่ไป พารากอนนะฮะที่ไป เอมบาซีนะฮะ ที่ไปไอคอน
ค่ะ
สยาม
ค่ะ
คือมันเป็นแหล่งที่มีสินค้าแบรนด์เนมถูกไหมฮะเขาก็จะไปช็อปสินค้าแบรนด์เนมเหล่านั้นเหมือนกันนะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กระเป๋าหนักนะฮะนี่ก็รอดูก็จะเป็นอีกอันหนึ่งในการที่จะ
ค่ะ
กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวนะฮะเดินทางเข้ามาในบ้านเราแล้วก็จับจ่ายใช้สอยนะครับส่วนคนไทยเองวันนี้มันมีเรื่องนักข่าวไปถาม
ค่ะ เรื่องน้ำมัน